สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้ก็มาพบกับแตงโมอีกแล้วเนาะ แตงโมก็มีคลิปมาเห่ออีกแล้วค่ะ เป็นคลิปเห่อประจำเลยเนาะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ ค่ะ สิ่งแรกเลยเนี่ยแตงโมก็ได้ไปซื้อของที่ร้าน มีชื่อร้านว่าร้านเอวานะคะ เป็นร้านขายเครื่องสำอางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นเครื่องสำอางนำเข้าก็มีนะคะ ของ พวกคิสมีคิส เคพาเลตอะไรเงี้ย ของคาทิสของ Intuit อุ้ยของคอลเลกชันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเขาจะขายในราคาพิเศษหน่อยนะคะ คือพวกของคาทิสเนี่ยจะลดอีก 10% จากตามห้างอะไรเงี้ยแล้วก็ มีคนบอกว่ามีคนเคยพูดว่าคล้ายๆกับร้าน Eve and Boy ในกรุงเทพนะคะ แตงโมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าร้าน Eve and Boy เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าก็ไม่เคยไปสักทีนึงนะคะ ก็เลย ก็สันนิษฐานว่าคงจะ โอเคแบบ น่าเดินเหมือนร้านเอวานี่แหละค่ะ แล้วก็พวก ของ Intuit เขาก็จะขายในราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ จะขายถูกกว่าตามพวกบูธแล้วก็วัสันนะคะ ก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกที่แตงโมได้เลยเนี่ยก็คือ เจ้ากบเหลาอะค่ะ กบเหลา อายไลเนอร์ของ Intuit นะคะ เพราะว่าแตงโมเนี่ย ก่อนหน้านี้ไปซื้ออายไลเนอร์มา เป็นอายไลเนอร์ของ เป็นอายไลเนอร์เนื้อดินสอของ Intuit ก็คือตัวนี้ นะคะ แล้วก็ตอนซื้อมาเลยแล้วก็เปิดเหอเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยได้ดูเนี่ยคงจำได้ว่าแตงโมทำมันหัก แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆจนมันกุดอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีกบเหลาที่จะเหลาเพราะว่ามีคนเคยบอกในรีวิวนู่นนี่นั่นในจีบันบ้างใน ตามบล็อกต่างๆเนี่ยค่ะว่าถ้าเกิดไม่ใช้ดินสอถ้าเกิดใช้กบเหลาแบบอย่างอื่นเนี่ยมักจะหัก เพราะว่าเนื้อมันนิ่มมาก แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกบเหลาของมันเองเนี่ยจะโอเคกว่านะคะ ก็เลยไปซื้อมาอันนี้ราคา 29 บาทนะคะ จากปกติเนี่ยราคา 40 บาท มันก็ถูกกว่าตามห้างเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาก็คือ เจ้าตัวนี้ค่ะ แปรงปัดแก้มของ Intuit นะ เดี๋ยวแตงโมจะแกะให้ดูก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้จะแกะ มันมีชื่อว่า Intuit Blush Blush in Mirror Compact เป็น จะช้าไหมเนี่ย ข้างในจะมีกระจกมาให้ด้วยนะคะ กระจก แล้วก็ เจ้าแปรงบัตรมันเนี่ย แปรงปัดแก้มเนี่ย จะมีลักษณะอย่างนี้ เป็นแบน ไม่หนาเนาะ บางแต่ก็เนื้อก็นิ่มโอเคดีนะคะ เอาไม่ออก <laughs> ก็ราคา <coughs> ตามปกติเนี่ย ถ้าเกิดไม่ลดเนี่ย จะ 99 บาท แต่อันนี้แตงโมซื้อมาได้ราคา 89 บาทที่ร้านเอวานะคะ ไม่อยากแกะมันเลยอะ แต่เพื่อเพื่อนๆยอม ต่อไปนะคะ ก็เป็น blush on ของคาทิตนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 190 บาท แต่ที่นี่ลดอีก 10% ก็ตกประมาณ 180 กว่าบาทนะ ถ้าโมจำไม่ผิด เพราะแตงโมก็ทิ้ง บินมันไปละ อันนี้เป็นสี 060 นะคะ สี Rosewood Forest ถ้าอ่านไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู มันออกสีม่วงม่วงชมพูนะ แต่โมชอบมากตอนไปลองอ่ะ ชอบสีมันมากเลย โอ้ยจะช้าคลิป บอกว่าคลิปยาวจังเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองสวอตให้ดูนะ สีมันจะออกชมพูม่วงๆอ่ะ ชอบอ่ะ แตงโมเคยไปลองหลายครั้งแล้วตามบูธตามบูธอะไรเงี้ย แล้วก็อยากได้มานานแล้วลองมาหลายครั้งมันครั้งนี้ไม่ไหวจริงๆก็เลยเอามาสีนี้เลยนะคะ มันจะออกชมพูม่วงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออายไลเนอร์ของ Coslook นะคะ Coslook ที่นี่ขายอยู่ที่ 210 บาท ก็ได้มา 210 บาท ที่ได้ไปเอาของ Coslook เนี่ย เพราะว่าเห็นในรีวิวก็เยอะอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะใช้ดีนะ ตอนแรกไปดูของแบบ ดูนู่นของ ตอนก่อนหน้านี้แตงโมใช้ของมิสทีนอยู่ แล้วก็มันเนี่ย ตอนนี้ก็ใช้ของมิสทีนอยู่ที่เป็นของ ยาย่าโฆษณานะ แต่ก็พอระหว่างวันเนี่ย มันจะแตกเป็นแผ่นๆไง ก็เลยเหมือนกับมันจะหมดแล้วด้วย ก็ไปได้ตัวนี้มา 210 บาท ตอนแรกก็ไม่ได้อยาก จะเอาสักเท่าไหร่ เพราะว่าราคามันก็แพงอยู่เหมือนกัน แต่พี่เขาเชียร์ว่าดีนะน้อง นู่นนี่มีรีวิวเยอะด้วย ก็เลยเอามา เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ เพราะว่ากะจะใช้อยู่แล้วแหละ กะจะใช้พรุ่งนี้แล้วแกะซะเลย หัวมันเนี่ย หัวมันเนี่ยยาวแล้วก็แหลมมากเลยอะ เดี๋ยว หัวมันยาวแล้วก็แหลม เพื่อนๆอย่าคิดไปไกลนะ เนี่ยค่ะ เส้นมันจะอย่างนี้ เฮ้ยแซ่บ สีดำดีอ่ะ ไม่รู้จะใช้ได้นานไหมน้องไม่รู้มันจะแห้ง แบบเนื้อข้างในมันจะแห้งเลยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกัน แล้วก็สิ่งสุดท้าย อันนี้ที่ลอกสิวเซียน ซองนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ากี่บาทแล้วอะจำไม่ได้ไม่รู้10 กว่าบาทหรือว่าเท่าไหร่แหละ แต่โมจำไม่ได้นะ มันเป็นสีดำเนื้อสีดำนะคะ ก็ไว้ลอกสิวเซียนตามนี้เพราะแตงโมเป็นสิวเซียนตามนี้บ่อยนะคะ พอได้แล้วก็ต่อไปเลยก็ไปที่บูธมานะคะ ก็ได้มา2อย่าง จะบอกว่าที่บูธเนี่ยมีโปรด้วยค่ะ ตอนนี้ซื้อ1แถม1ทั้งเคาน์เตอร์เลยนะ ก็ไปได้แวะไปดูมาฟลุกมากจริงๆ ก็ตอนเข้าไปแบบไม่นึกว่ามันจะลดไง แล้วก็ดูของที่ถูกที่สุดแล้ว ตอนแรกจะไปดูมัสคาร่า เพราะว่ามัสคาร่าของที่แตงโมใช้เนี่ย มันกินขนตาแตงโมไปหมดเลยอะ เวลาล้างมันออกล้างออกยากมาก แต่พอไปดูมันก็ยังราคาแบบ มันยังแพงอยู่นะ200กว่าบาทซื้อ1แถม1อะไรเงี้ย แล้วก็ตกลงไปได้เจ้าตัวนี้มา มันเป็นอายแชโดว์เนื้อครีมของ Seventeen นะคะ ซึ่งแตงโมได้มา2อันด้วยกัน เพราะว่าซื้อ1แถม1อันละ150บาทนะคะ สีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสี White Blonde นะคะ มันชื่อ Seventeen White Metallic Eye สี White Blonde นะคะ ซึ่งเนื้อสีมันเนี่ยจะออกสี คล้ายๆสีน้ำตาลส้มๆ เดี๋ยวแตงโมจะแกะให้ดู แกะอีกแล้ว ตอนซื้อมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ แต่เห็นมันลดแล้วก็เคยอยากได้ เคยเห็นของ Maybelline Color อะไรนะ Color Tattoo เหรอ นั่นแหละ แล้วมันแพงไง แต่ว่าสีมันเจิดมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีพละกำลังที่จะซื้อนะ ก็เลยไอตัวนี้มันลดอยู่พอดี อย่างน้อยๆก็ เฮ้ย ได้มีติดตู้ไว้บ้างเหอะ สักอันสองอันก็ยังดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อแพงกว่านี้ก็คงไม่มีตังค์ นี่สีนี้นะ สีน้ำตาล ฮ่า แตงโม เฮ้ย กรี๊ดมันมากเลยอะ มันออกน้ำตาลทองทองเหลือบๆส้มๆหน่อยๆนึง นะคะ ในความคิดของแตงโม โอ้ย ก็ไปติดมัน แล้วก็อีกสีนึงจะออกสีม่วง สี white purple <laughs> สี white purple นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ออกสีม่วง โอ้ย150 บาท ซื้อ1แถม1คุ้มมาก มันจะแกะยากแกะเย็นจังเลยเนาะ พังแล้ว พังแมดแล้ว สีม่วงอย่างนี้ค่ะ อุทานเป็นภาษาใต้แล้วนะ สวยนั่นสวย แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีขาวบลอนด์แต่ เลือกว่าเอาสีไหนก่อนดีเนาะสีไหนก่อนดีเนาะไปดูไปมาเห็นสีม่วงเหลืออันเดียวก็เลยแสดงว่าสีมันต้องแซ่บจริงเพราะว่ามีคนใช้ ซื้อเยอะจนเหลืออันเดียวเนี่ยแล้วก็สีบลอนด์อะ บลอนด์ขาวบลอนด์อะออกเทาๆเนี่ยมันเหลือเยอะมากก็เลยถ้าเกิดมีตังก็ค่อยไปแอบดูมาก็เลยเลือกอันนี้ก่อนเพราะมันเหลืออันเดียวแล้วแสดงว่ามันดีนะคะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็ไปเปิดท้ายมา ที่สุดท้ายเลย ไปเปิดท้ายมาก็ แรกเลยเนี่ยเดินไม่กะจะซื้ออะไรหรอกจะไปเดินเล่นเฉยๆ แต่ก็ไปได้กระเป๋ามาใบหนึ่งนะคะเป็นกระเป๋าหนังอะแล้วก็ชอบมากเลยอะ ปกติแตงโมไม่เคยใช้กระเป๋าแบบนี้เลยนะแต่ไม่รู้ทำไมพอโตเป็นสาวแล้วโตเป็นสาวแก่แล้วนี่ ก็อยากจะใช้นะคะมันเป็นกระเป๋ามือสองนะราคาเนี่ย390 บาทเขาบอกแตงโมมา390 บาทแล้วเขาบอกเป็นหนังแท้ต่อ250พี่เขาไม่ให้ น้องน้องเปิดบิลพี่เลยนะเนี่ยเอาพี่ให้350โอ้350ไม่เอาพี่นั้นหนูขอแค่3ถ้วนได้ไหม แกก็ไม่ให้ต่อกันนานนานแกบอก320ไอเราก็ยืนคิดอยู่นานนานลูกค้าก็เริ่มเต็มร้านก็เลยเอามาเพราะมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะว่าแฟนออกให้120ก็เลยเอามา <laughs> ถ้าเกิดว่าออกเองก็คงไม่ได้เอามาอีกแล้วแหละสงสัยแฟนรำคาญนะคะก็เลย เอาไปเถอะ <laughs> แล้วก็ ต่อไปเนี่ยนี่เดินเดินแล้วก็เจอต่างหู ช่วงนี้เห็นเขาใส่ต่างหูแบบห้อยๆเยอะอ่ะก็เลยแบบ เฮ้ยอยากใส่ลองใส่ดูบ้าง ในชีวิตนี้ไม่เคยใส่ต่างหูแบบนี้เลยนะเนี่ยครั้งแรกเลยแต่ไม่รู้กล้าใส่ได้ไหมกะจะใส่ไปเรียน <gasps> กล้ามาก ไม่เกรงใจอาจารย์เลยพูดไปอย่างนั้นแหละค่ะแต่ไม่รู้จะใส่หรือไม่ใส่จริงๆนะ20 บาท เป็นลายคล้ายชาแนลเป็นลายชาแนลแล้วก็มีสร้อย ยาวมาอีกนิดนึง แล้วก็อะไรอีกอ๋อนี่เสื้อ อันนี้ไม่คิดที่จะซื้อเลยด้วยซ้ำไม่คิดเลยจริงๆแต่พอเลือกไปเลือกมาเฮ้ยมันลดนะมันตัว50 บาทนะของมือสองนะคะ50 บาทแล้ว เสร็จทีนี้ ตัวละ50 สองถ้าซื้อ2ตัวมันแถมตัวนึง ก็เลยเลือกไปเลือกมาถ้าไม่มีก็ คงจะไม่ซื้อมั้งแต่ไปไปมาเจอค่ะเจอเจ้าตัวนี้มันเป็นเสื้อเดรสสีน้ำตาล นี่เดรสตัวเนี้ยเมื่อกี้ลองใส่แล้วมันออกจะเข้ารูปหน่อยคือใส่แล้ว เห็นว่ามีเอวบ้างแต่ก็ยังรัดขาอยู่เพราะว่าอ้วนมากนะคะเลยได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ ไปได้เจ้าตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เป็นแขนในตัว50 บาทเหมือนกันนะคะเป็นเดรสเหมือนกันแต่เป็นแขนในตัวเหมือนกันนะแล้วก็ผ้าหนาดีมากเลย50 บาท ยืดมันยืดไหมอะ มันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็2ตัว2ตัว100นึงใช่ปะแถมตัวหนึ่งค่ะแถมตัวนึงก็เลือกเลยทีนี้ เลือกเลยก็ได้มาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ เป็นเสื้อคลุมอ่ะไม่รู้จะเอาไป ไม่รู้มันดูเก๋ไหมเนาะเพราะแตงโมก็แต่งตัวแบบนี้ไม่เป็นด้วยสิก็เอามาเห็นมันโอเคสุดก็เลยเอาเลือกมาไม่รู้โอเคสุดในสายตาแตงโมนะ ก็ ไป3ตัว100กลับมากระเป๋ารีบเลยหลังจากนี้ก็คงจะต้องกินมาม่าเลยนะคะ <laughs> ชีวิตเด็กหอ ถ้าแม่รู้แม่ตีตายเลย เนี่ย <laughs> ค่ะก็ฝากไว้แค่นี้เนาะวันนี้ก็ เห่อกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเยอะแล้วก็กระเป๋าแห้งแห้งแบบแห้งจริงๆเลยนะมาม่าทุกวันแน่ๆหลังจากนี้ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ น่าจะเป็น ไม่บอกดีกว่าไว้แค่นี้นะคะแล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe หรือ subscribe ติดตามแตงโมด้วยนะมีอะไรก็พูดคุยกันได้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ เข้ามาคุยกันบ้างเนาะ มันเหงาอ่ะ <laughs> งั้นเอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ